โอ้
เดี๋ยวมันตู่กูเลย
รถบ้านไหนมาอีกเนาะนี่ซอแสบดากก็สั่น
เรื่องเราตู่เลย
ซื้อหลายใบแล้วครับวันนี้ เบิดแล้วเบิดเงินซื้อแล้ว มีโควิดมาติดข่อยบ่นี่
เงินใส่เงินสี่จะสูบยังไม่มีเบิดจะสูบ
เฮ้ย เบิ่ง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  ยังครับยังครับ เอาสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ ขุนแผนสารคามมาครับ
ไปตู้กับพวกนี้ ไปขั้นไหนเนี่ย
ฮะ
ไปขั้นไหน
ท่านนี่แหละ <laughs> ขุนแผนสารคามครับ มาดูอะไรครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแป๊บเดี๋ยวเราแม็กเคแล้ววะ
แสดงว่ามัน FC ตัวนี้เอาสติ๊กเกอร์แรกบ่ได้ นี่จะบอกว่าโจ
เจ๊ไว้ไปใส่
ถ้าบ่กินฮะ
ฮะ
ผมมีเมียคนสวยนี่บ่เอาดอกพ่อใหญ่ครับผมบ่มีโชคครับผม
คนสวดพุ่นนะมาเอาแจ๊ไปนะ น่าทะเล
ที่ได้เกียรติแต่เช้าแต่นะไม่รุนนะ
มันว่างจี นี่รถมาหอดเหรอ ไม่ต้องไปเบิ่งไกล ครับมาให้เบิ่งหอดอู เดี๋ยวมาดู ขุนแผนทางสารคามครับมาครับ
เบิ่งคันนี้คนนี้เลย
โอ้ยคันนี้มันเก่าแล้วไปบังเบียดมันเถอะ
อันนี้เป็นอย่างที่แตก
สีมันห่าวมันโดนเนี่ย
นี่
นี่แหละรถแต่แท้เลยนี่ว่าแม่นเลี่ยแต่แท้
เอามาจอดไปพี่เลยสิ
แม่น
แม่นแล้วเจ้าของซื้อมาแล้วเนาะ
ฮะ เจะในจังหวะซัน
เจ้าของซื้อมาแล้วเนาะ โอ้ยรถคันนี้อู้เดียวกันเลยกับบอกไผ่เขียว
แม่นบ่
แม่น
เออ นี่ครับอูด้วยกันกับไผ่เขียวครับเสียท็อปบอกครับ
นี่ก็แม่น
เออ
นี่ก็แม่น
เออ
แม่นวัด
เอาชมชม คือ
งามเลยล่ะ
งามบ่
ไผ่เขียวกับว่าแม่นขี้ลายเด้
เออ เผาเดียวมันบ่ขนาด
เผาเดียวคิดแต่ว่าเผาเดียวว่ะ
ขายไปเท่าไหร่
65เต็มเลย
อืม นี่
นี่ว่ามันคือขายมันก็ถือก็รถคันนี้เลย
อันนี้สองเผาได้พี่
เอาเผาหนึ่งอยู่ข้างโรงเรียนก็มี
เออ
ไม่ใช่เผา
<laughs>
สแลกสแลก คือกันเปเลยเบียร์
คือกันเป๊ะเล่นมา
ต่อคือกันเปเลย
ต่อแบบ ง่ายๆเนาะ
ง่ายๆคือกันเลย
เจ้าท็อปบอกอูด้วยกันกับไผ่เขียวครับเจ้าไผ่เขียว
มาเบิ่งจากบอดี้แล้ว
ฮะ
เบิ่งจากบอดี้รูปทรงอันเล็กกลมๆไหม
เออ
คือกันแถว
นี่ครับ เป็นรถที่เนียนมากครับดู
เดี๋ยวนี้มีแต่แค่ มีแต่แมงวันถึงจะมาตอม
โอ้มือเศร้ากับตอมไหมเหรอ เรียบร้อยดี
ตัวการช่างอยู่สุพรรณนี่ตัวนี้
เขาเพชรสีอยู่นั้น
ฮะ
เอาเพชรสีอยู่นั้น
เอาผลเบิ้งในรูป เบิ้งในรูปอันนี้คือบ่มีป่ะ
มี
ฮะ เดี๋ยวผมก่อน มันเอาคนละคันมาขายข่อยดิพี่น้อง
โอ้ยมึงเพิ่นว่าเขาตัวเพิ่นไหม พี่น้องเอ้ย
เอาต้องถ่ายรูปจะได้กลับหน้ากลับหลังเบียร์
เอายัง
ทั้งนี้ก็มี
ว่าอยู่
ทั้งนี้ก็มีจอ
เคสโทรศัพท์เคสโทรศัพท์ นี่ครับรูดแล้วครับ เบิ่งหยังวะนี่
เห็นไหม
มีโอ้มันสะท้อนแสงพี่มันเงา เบิ่งป้ายทะเบียนดิล่ะ
แม่นหูอยู่แต่ว่ามันก็เป็นจังซั่น
มันเงา ตอนถ่ายแดดมันส่องเนาะ
มันหลุดออก นั่นน่ะ
แม่นบ่ เออว่ะมันหลุดอีหลีพี่มันหลุด ว่ะ
อันนี้
อ๋อเออเนาะ เขาใส่เขากำลังใส่ให้เนาะ
เออ เฮ้ยพอขาดด้วยนี่
ฮะ
ตอนคนละขั้นหมดดิ
เนี่ยเนาะตกใจบักคักเลยเนาะ
อันนี้พูดหัวของเป็นชุ่มตัวนี้
ยกหัวบ่
คือพากันหลุดมาสิมันก็สิ
กะล่างฉีดน้ำใส่แล้วก็แล่นเด้มันก็โยกมันก็ฟึบฟึบบ่
เอายกหัวมึง
เฮ้ยมันยกหัวนะ
โอ้ยว่ามันถึงยกพื้นนี่เนาะ
มาร์ค นี่
ปลาเราถึง
ปลาเรา
ว่าดีปลาเรากัน ยกหัวนะ
ยกหัวให้นะยกหัวให้นะ ยกหัวให้นะ เสียท็อปบอกว่าจะเอาหัวมาให้ว่างมาสั่น
ตามั่วหยางหลังหนีตาบวมแล้วข้าแม่หมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋า
มาเรามาจากไหนเนี่ย
มาตาบ้านนั่นแหละ เอ้าโอ้
ไปไหนอีก
ไปไถนาเด้
ฮะ
สวัสดีจ้า
เออ
สวัสดีจ้า
นี่อยากได้ มันก็จะเป็นภาษาเนี่ยว่ามียิ่งไหม
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวท็อปกำลัง ดูอยู่ครับนี่
สดอยู่ป่าสดอยู่
รถครับ คันนี้
บ่นั่นเนาะ
บ่มีหมู
แต่ว่าต่อกับบ้านจะแม่นหม่องเดียวกันนะเด้อกับบักไข่เขียวผมขายไป
ต่อบะมังงำบัดนี้
เนี่ยเล็กกลมๆเลยแม่นเป๊ะเลย ต่อการช่างอันนี้ก็แม่นนี่
บักอย่าง
บักไข่เขียว
สกปรกแห้งแล้ว
อันนี้ได้ลอกออกนี่ก็แม่น
เออ
มีเฮ็ดนี่ได้ลอกออกเอาว่าเดี๋ยวมาให้
บ่นี่แบบนี้
เอาไปใส่กันนั่น
สะอาดกว่า
บ่เอาไปใส่กันนั่นนะ
เสียราคาเลยนี่
เออ 4,500วันนี้ไปซื้อมาใส่เขา
แต่ดีนั่นติดสองเท่าเนาะ
ครับ
สองเพลาครับคันนี้
แท็กซี่งามดิ
งามวะ
โอเคอยู่แท็กซี่งามดิ
นี่ครับเสี่ยท็อปกำลังวิจารณ์
มันเป็นแทนเทียมันจะเกิดบ่รู้ว่าเขาฟังไหม
แมน เดี๋ยวเบิ้งว่ากันซี่มันมีเหล็กไอ้ตัวซับด้านล่างเงามาได้เห็นมันน่ะ
แมนแมน
นั่นแหละ
มันย่ำหมุนมาพร้อม
แมน มันเบิ้งมาอยากเลยล่ะ
เอ๊ะสองพ่อพวกนี้โบกี้มันก็ใหญ่เหรอเนาะไอ้พวกนั้นเฟื่องไทยเลย
มองหำมันเนาะ
เออมันเห็นมันใหญ่อยู่เนาะขนาด
ติดเครื่องโชว์เสี่ยท็อปนะครับ เสี่ยท็อปมาหลังนะครับ
ตัวเฮ็ดถึงแล้วเป็นพ่อค้าต้องเอารถมาไว้บ้านเจ้าของ
ฮะ เออ
กันเขาตลบหลัง เพราะว่าวงการนี่มันอยู่ยากเลย
แมน วงการนี้มันอยู่ยากคอยให้เจ้าจำได้ว่าที่คอยเบิ้งไอ้คุ้มสูแม่ที่ว่าที่ผมโทรถามพี่แม่ไอ้รถนี่ยังก็บักที่ว่ามันมีฮิตาชินั่นน่ะ
เออ
ผมให้ลูกค้าไปเบิ้ง บัตรที่คุยกันได้ผมขออันค่าแนะนำ10,000สิว่าให้ผมแม่
เออ
เออว่าให้เจ้าก็บ่ต้องเอารถดอกว่าซั่นผมบอกว่ากันซื้อขายต่อรองกันเอาผมขอค่าคอม10,000
เออ
แม่นบ่ล่ะบัดไปเบิ่งแล้วต่อเขา50เขาลดให้แต่ว่าสิบ่เสียค่าคอมเอาก็ซั่นคอยโทรนำเจ้าเบิดมื้อนี่ว่าสิได้หยังจักบาทว่าซั่น
เออ
อึกด่าโอ้ไปบ่สั่งบ่ลาเลยโอ
เอาว่าไหม้
ฮะ
เอาว่าไหม
บ่ฮู้ว่าแต่มันลักขายกันบ่ข่อยบ่งึดเลย
โอ้มันไปตลบหลังที่เขา
เออสร้างมัน บ่มักเลยนี่บ่มักบอกเลยบ่มักครับ นี่
วงการนี้มันอยู่ยาก
เป็นไหนเป็นไหนขนาดแลดมาใหม่ๆเลยนี่ <laughs>
เครื่องเดียว
ข่อยเบิ่งว่าวิดดอกนา เครื่องเงียบมากครับ หาไม่ได้หรอกภาพนี้
เบียร์มันเอาความมาตอกไว้ให้เปิดบ่ออกกัน
บ่ไอดอกเปิดเบิ่งแล้วบ่เท่า
เนี่ย
บ่มีไอเลย
มันหูอยู่ว่าผมต้องเปิดมือซ้ายแน่นอนมันก็แล้วเอาแนวตอกไว้นี่เนี่ย
<laughs> ถ้ากาวไปพ่อมาแล้ว
เออเอาไปบอกมันยังสิเบิ่งบ่ได้
เอ้ย
เอาหัวลงก่อนเนี่ยเครื่องงานหัวสูงนี่ล่ะแต่มันเป็นตัวหนังสือไง
อ๋อ
รุ่นเนี่ย
มันดีป่ะ
แต่ตัวหนังสือไงนี่เป็นรุ่นเก่าเพราะว่ามันเป็นภายในสีครีม
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวหนังสือน้อยภายในเป็นสีดำข้างประตูสีดำทั้งนี้เป็นสักหลาด
อืม ครับ
เป็นกำมะหยี่อันนี้จะเป็นหนัง
นี่ แบบนี้นะมันเสร็จไง
เบาะ ก็สิเป็นสีดำคันเป็นรุ่นใหม่
อืม
คือยังอีซูที่มาน่ะตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือน้อยน่ะ
ครับ นี่ครับเสียท็อปคนรู้ครับนี่ แต่ดังครับแต่ดัง เอาก็ เสี่ยท็อปบอกว่าสวยครับอยากได้ครับก็แต่ขอโทษทีครับติดมัดจำไปแล้วครับเสี่ยท็อปมาช้าครับ เพราะผมแจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วครับ เสี่ยท็อปมาช้าเองเนาะโทษผมไม่ได้ครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ